โอเคครับผมวันนี้จะมาสอน ใช้ BlueStacks เบื้องต้นนะครับ แบบ เริ่มต้นว่าเราใช้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ Antivirus ครับ เข้ามานี้ครับ ครับ ปิดเลยครับนี่ครับ Antivirus ปิดทุกตัวนะครับ ก่อนเล่น BlueStacks ครับผม ก็นี่ครับ DS Twitter ครับ ของผมใช้เป็น BlueStacks 4 นะครับ ครับผมนี่ รอสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่ครับ กดนี้ไปเลย รอมันรูทนะครับ โอเคครับ start BlueStacks ครับ ปิดได้เลยครับหน้านี้ นี่นะครับ เข้า Free Fire เลยครับ รอสักพักหนึ่งครับ คอมผมช้านะครับ ดูที่คอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ ว่าจะเร็วหรือไม่เร็ว นะครับ เราจะมาเปิดตั้งค่ากันให้ดูเลยนะครับ ของผมนี่ครับแกน x แกน y ปรับตรงนี้นะครับ นี่ครับ CPU และ Core นะครับ ปรับนี้นะครับ ผมปรับตามนี้นะครับ จอแสดงผล DPI นะครับ อันนี้ก็ปกติครับไม่ได้ปรับ อุปกรณ์นี่ครับ นะครับเวอร์ชัน BlueStacks ผมนะครับ ไปแล้วครับนี่ครับ FPS 60 นะครับ ก็จะมีตกบ้างครับ นี่ครับ ทดสอบไปเลย นี่ครับอย่างเลื่อนเลยครับ โปรแกรม root นี่ก็แบบเป็นโปรแกรมเบื้องต้นนะครับ ของ GL Booster พวกนี้หาดูตาม YouTube ได้นะครับ ครับ ก็มีหน่วงๆนิดนึงนะครับ ตั้งค่านะครับ นี่ครับ ปรับสุดทุกอย่างครับ ไปดูส่วนสุดท้ายครับ คลิปนี้ก็จะช้าหน่อยนะครับ ไม่แบบทำแบบไม่ตัดเลยนะครับ ลงสดๆเลยครับขี้เกียจครับไม่ใช่เลย นะครับ 60 ครับ FPS เลื่อนๆเลยครับผม นี่ครับ ก็มีตกบ้างครับ ที่จริงจะปรับเป็น 90 fps ก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ปรับครับ มัน รู้สึกว่ามันเหมือนเดิมครับ ไม่ได้ช่วยเลยครับ นะครับ เลื่อนปกติเลยครับ ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดสเปคคอมผมให้ดูนะครับ Control Panel นี่นะครับสเปคคอม นี่ครับ i5 3470 ครับแรมแค่8ครับ ครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับของการเริ่มต้นเล่น BlueStacks ของผมนะครับและตั้งค่าต่างๆนะครับ ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ ครับผมจากคลิปที่แล้วนะครับที่เป็นการทดสอบ BlueStacks เบื้องต้นของผมครับ ครับวันนี้ก็จะมา เทสปรับสุดนะครับ แบบโหมดทั่วไปนะครับ ว่าจะไหวหรือไม่นี่ครับ กราฟิกนะครับ ตั้งค่าต่างๆนี่ตามใจชอบของ บุคคลต่างๆบุคคลบางคนนะครับ ก็จะลนๆนิดนึงนะครับ เป็นคนขี้อายครับนี่ครับ ไปแล้วครับ โหมดทั่วไปนะครับ มันก็จะมีแบบ กระตุกบ้างเป็นบางช่วงนะครับโหมดทั่วไป นี่ครับ พอเล่นได้ครับ ไม่ได้น่าเกลียด นี่ครับ เราจะทดสอบ บางช่วงนะครับ ครับ มันก็มีกระตุก FPS ตกบ้างครับ เพราะคน แบบคนมันเยอะทรัพยากรมันเยอะครับ แรมแค่8ด้วย นี่ครับ ก็รอเครื่องบินครับ เรียบร้อยครับ มาแล้วครับ ครับมาทดสอบกันแล้วครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ครับ FPS นะครับ ยังลื่นดูปกติครับ ก็จะมีหน่วงๆนิดนึงครับ พอ FPS ตก ครับ นี่ครับ จังหวะคนลงนะครับ ก็ FPS ก็จะ หน่วงๆหน่อยแบบ FPS ตกนะครับ นี่ครับ ตกเป็นบางช่วงครับเดี๋ยวอีกสักพักก็หายครับ นี่ครับ อาจจะมีเสียงรอบข้างหน่อยนะครับ ก็ขออภัยครับ นี่ครับก็ 60 นะครับ FPS ปกติอยู่นะครับ นี่ยังมี ตกเป็นบางช่วงนะครับ เน็ตปิงได้ครับ FPS ขึ้นขึ้นลงลงครับ มันก็เล่นได้นะครับ มันแบบไม่ได้น่าเกลียดขนาด แบบเล่นจนเล่นไม่ได้กระตุกเลยขนาดนั้น อ้อแล้วก็คอมผมนะครับ 8,000 นะครับ ที่จริงซื้อมา 7,000 ครับ แล้วก็อัพ CPU นะครับ อัพ CPU 1,000 แบบซื้อมาเปลี่ยนเองก็ เป็น 8,000 นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะเดี๋ยวหาคนบวกเลยดีกว่าครับ
Taking the shore amongst the waves, exactly where I wanna be. I am where I wanna be. Remember the start, remember the start. When my future needed clarity, yes, I needed clarity. So I could see how you'd react, how you'd react to me. So much differently. I am different. Every time that I look back, I see my fortune.
โอเคนะครับ หลังจากทดสอบไปนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับ FPS นะครับ ก็มีแบบหน่วงเป็นบางช่วงนะครับ เลื่อนเป็นบางช่วงนะครับ แต่ส่วนมากจะเลื่อนมากกว่านะครับ ก็ FPS ก็ตกไม่เยอะครับ ตกก็ประมาณ 2-3 FPS นะครับ ไม่ถ้าหนักๆจัดก็ 10-20 ประมาณ 15-16 นี่นะครับ FPS ตกนะครับ ครับผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่เสียเวลามาดูนะครับ ครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ